ยังมีเมืองแห่งหนึ่งชื่อเมืองขวางทบุรี สร้างขึ้นโดยขุนบรมราชา ทรงปกครองบ้านเมืองโดยทศพิธราชธรรม ซึ่งเป็นหลักการสำคัญของระบบธรรมรัฐ ขุนบรมราชา มีพระบรมราชโองการ ห้ามทำปาณาติบาต คือ ห้ามฆ่าสัตว์ในวันพระ ทำให้บ้านเมืองของพระองค์มีความสงบสุข และประชาชนก็อยู่สุขสบายดีทั่วหน้า เมื่อขุนบรมราชาสิ้นพระชน ก็มีกษัตริย์พระองค์อื่นๆปกครองสืบต่อมา จนกระทั่งมาถึงยุคสมัยของกษัตริย์พระองค์หนึ่ง กษัตริย์พระองค์นี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม ชอบรุกรานฆ่าฟัน และฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเป็นประจำ พระยาแถนผู้เป็นจอมเทวดา จึงส่งงูร้ายมาล้างอธรรม งูร้ายนี้ได้ทำอันตรายต่อกษัตริย์และประชาชนจนล้มตายและเจ็บป่วยกันทั้งเมือง เว้นแต่พระธิดากองสี เพราะว่าพระบิดาได้นำไปซ่อนไว้ในกลองใบใหญ่ ในครั้งนั้นได้มีชายหนุ่มชื่อคันธกุมาร ได้ท่องเที่ยวไปกับบริวารคู่ใจสองคน คือชายไม้ร้อยกอ และชายเกวียนร้อยเล่ม ทั้งสามคนท่องเที่ยวมาถึงเมืองขวางทบุรี เห็นผู้คนตายเกลื่อนกลาด จนกลายเป็นเมืองร้าง จึงได้พากันเดินไปรอบๆ ได้พบกลองใบใหญ่ แล้วก็ได้ทดลองตีเล่นๆ ก็รู้ว่ามีคนอยู่ข้างใน จึงช่วยกันนำออกมา ซึ่งก็คือพระธิดากองสีนั่นเอง พระธิดาได้เล่าเรื่องให้คันธกุมารฟังโดยตลอด แล้วบอกว่า ถ้าจุดไฟให้สว่าง และทำให้มีควันขึ้นไปถึงท้องฟ้า จะมีฝูงงูร้ายลงมาทำอันตรายน่ากลัวมาก คันธกุมารได้ให้คนสนิทไปเก็บฟืนมากองใหญ่ เพื่อจะจุดไฟเผาให้สว่างโร่และมีควันขึ้นไปบนท้องฟ้า บัดเดี๋ยวนั้นเอง ปรากฏว่ามีงูร้ายที่ถูกส่งมาจากพระยาแถน ลงมาบนพื้นดินมากมาย ผู้กล้าทั้งสามได้ช่วยกันฆ่างูตายจนหมดภายในเวลาไม่นานนัก หลังจากนั้น คันธกุมารก็ได้ช่วยชุบชีวิตกษัตริย์ พระมเหสี ทหาร และประชาชนชาวเมืองขวางทบุรี ให้ฟื้นขึ้นจนทั่วทั้งพระนคร แล้วบันดาลกระดูกงูร้ายให้กลายเป็นสายน้ำไหล ไปรวมกันอยู่นอกเมือง กลายเป็นภูเขาเรียกว่าภูหอหรือภูโฮง และบันดาลกองไฟให้กลายเป็นป่าทึบ เรียกว่าดงพญาไฟ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นดงพญาเย็น เมืองขวางทบุรีก็เรียกกันต่อมาว่า เมืองนครราช แล้วเรียกกันในปัจจุบันว่า นครราชสีมา